มาวันนี้ นี่นะกลัวมันมืด
อุ้ยมันทักพี่พอแล้วเห็นไหมมันคือเต่าดูดิ
ไม่ใช่ สับอะไรเปล่า
นี่มันงูหลามนี่ตัวใหญ่มาก โอ้โหยาวมากเลยพี่พอสไหนหัวมันอยู่ไหนเนี่ย ไหนคือส่วนหัว
มันอยู่ตรงนี้
พี่พอสกลายเป็นลิงกอริลลาแล้วค่ะเพื่อนๆนะเดี๋ยวป้อนอาหารลิงก่อนนะเดี๋ยวครับป้อนอาหารก่อนมีอาหารไหมอะ โอ้ยลิงมันแลบลิ้นรอแล้วเร็วๆมันหิวข้าวแล้ว พี่โฟกดูดิมันโชว์อะไรอะ เฮ้ย เอา
Yes, DJ.
พิกาบู ฝากกดติดตามช่องฟลุกด้วยนะครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้นะครับพี่โฟกและน้องแฝดมาเที่ยวสวนสัตว์กัน เดี๋ยวบอกเพื่อนๆก่อนว่าตอนนี้พวกเราอยู่กันที่ไหนเราอยู่กันที่สวนสัตว์พาต้านะครับ
ใช่ครับนี่เป็นตัวสัตว์เลื้อยคลานหรือเปล่า
ใช่แล้วครับแถวนี้เป็นโซนสัตว์เลื้อยคลานพี่โฟกอ่ะพี่โฟกพร้อมไปตะลุยดูสัตว์กันหรือยัง
ไปกันเลย
โอ้โหพี่เฟียสตัวแรกเราเจอตัวอะไรเนี่ย
ค่ะ
มันเป็นตัวดราก้อนเหรอ ตัวเขาอะเหมือนเป็นสีทองๆเลยเห็นไหมครับเอ้ยมันมองมาหาเราอะเห็นไหม เฮ้ยมันจ้องพี่เฟียสอะ เฮ้ย มานี่คือตัวอะไรเอ่ย
กิ้งก่า
เอ้ยกิ้งก่าสีเขียวน่ารักจังเลย อ๋ออุ้ยมันกระโดดไปหาเฟียสแล้วเร็วเฟียส เอ้ามันทักทายพี่เฟียสแล้วสวัสดีครับ เด็กๆมาดูตรงนี้ดินี่มันคืองูน้ำหรือเปล่ามันอยู่ในน้ำเห็นเปล่าพี่โฟก นี่ไงนี่ไงมีปลาตัวเล็กๆด้วย
มาปลาสองตัว
นี่ไงพี่พอดูดิตัวใหญ่มากเลยนะ โอ้โหตัวนี้คือตัวอะไรเนี่ยนี่มันเต่าน้ำหรือเปล่าอุ้ยมันว่ายน้ำด้วยอ่ะพี่เฟียส ว้าว อยู่บ่อนี้มีเต่ากี่ตัวนะ1 ตัว2 ตัวนั้น3 ตัว
เต่ายักษ์ เต่าเป็นลูกปลา
อ๋อเต่าเหมือนกระปะเลยใช่ไหม
ใช่
กระปะนั้นมันก็คือผีญี่ปุ่นใช่ไหมครับที่พี่พอสกับเฟียสกลัวใช่ไหม อุ้ยมันทักพี่พอสแล้วเห็นไหม
มามามา
สวัสดีครับพี่เต่า
มาดูครับมามา
อุ้ยตัวนี้ตัวอะไรพี่พอส
สัตว์อะไร
สัตว์ประหลาดเหรอมันคือตัวอะไรเนี่ย
สัตว์อะไร
ว้าวดูพี่โฟกเต่าครับมันคือเต่าดูดิ
ไม่ใช่ สัตว์อะไรเต่า
อ๋อสัตว์ประหลาดเต่าเหรอ
มาดูดิสัตว์อะไรเต่า
นี่ไงนี่ไงชื่อของเขาเต่ามาตามาต้าเจ้าเต่าตัวนี้เนี่ย หัวเขาแปลกๆเห็นไหมเหมือนสัตว์ประหลาดเลยเนาะน่าจะเป็นสัตว์แปลกของที่นี่นะคะ ว้าวอันนี้คืออะไรเนี่ย
มาดูดิตัวเฮ้ยมันลื่นมันลื่นมันโดนลมพัดอะหมู
โอ้ยปลาสวยจังเลยมีปลาสีแดงด้วยพี่พอส
อันนี้มันตาย
ฮะคนไหนตาย
อันนี้
ตัวไหนตายตัวสีส้มๆมาเหรอเฮ้ยตัวนี้เขายังไม่ตายเขานอนหลับหรือเปล่า
ใช่
เขานอนหลับเฉย
ๆตัวใหญ่
ว้าวนี่คือปลาอะไรเนี่ยตัวมันใหญ่มากเลย
มาดูดิ
โอ้ยตัวนั้นมันนอนอยู่ใต้น้ำเห็นไหมพี่พอส
มันตาย
ไม่ใช่มันน่าจะยังไม่ตายนะมันนอนเฉย
ๆ
โอ้อันนี้คืออะไรเนี่ยโซนอะไรเนี่ย โอ้ยโซนกิ้งก่าอยู่ใกล้ๆเราเองครับ โอ้ย
ตื่นได้แล้ว ไม่กิ้งก่า หลับแล้ว
ใช่กิ้งก่าเขาหลับแล้วเราไม่กวนเขาดีกว่านะมองเขาไกลๆนะคะเด็กๆอุ้ยมันหลับทั้งสองตัวเลยเห็นไหม ตัวนี้ก็นอนมันนอนนิ่งมากเลยอ่ะอุ้ยไม่ใช่มันมี3ตัวพี่พอสสีมันอะคล้ายๆไม้เลยเห็นไหมมันพรางตัวเก่งมาก
มาดูมันมีอีก
ไหนเจออะไรอีกแล้วอ่ะ อ๋อมีหลายตัวเลยอุ้ยตัวนั้นก็นอนเห็นไหม นั่นไงตัวนั้นมันก็นอนเหมือนกันเห็นไหม โอ้ยตัวนี้สีฟ้าด้วยนะคะเพื่อนๆโอ้โหสวยมากดูดิดูดิ ดูลายเขาสวยมากครับ ว้าวตัวนี้ตัวใหญ่เลยนะครับดู โอ้โห ดูตรงคางมันเห็นไหม
อ้าวตัวนี้เป็นพ่อ
อ๋อตัวนี้เป็นพ่อของเขาเหรอ นี่เด็กๆมาดูฝั่งนี้กันเจ้านี่คือตัวอะไรนะ ใช่มันคือแมงป่องเห็นไหม อุ้ยทำไมมันอยู่นิ่งๆอ่ะอุ้ยมีหลายตัวเลยพี่โฟกมันซ่อนอยู่ในกากมะพร้าวเห็นปะอยู่ใต้กากมะพร้าวมีแมงป่องเพียบเลยอ่ะว้าวนี่คือตัวเต่าชูคาต้าใช่ไหมดูดิตัวใหญ่มากเลยอ่ะ เหมือนมันจะอึนะคะเพื่อนๆไหนนะหัวเต่าอยู่ไหนเนี่ย อ้าวนั่นไงเราเจอหัวพี่เต่าแล้วสวัสดีพี่เต่า แอบซ่อนตัวอยู่ใช่เปล่า นี่ไงนี่ไงลูกเจ้าเต่าชูคาต้า มีสองตัวนะครับใช่ฝาแฝดหรือเปล่านะ สวัสดีครับสวัสดีสวัสดีสวัสดี โอ้โหอันนี้คืออะไรเนี่ยกระดองเต่ายักษ์เหรอ เอ๊ะแล้วมีหัวเจ้าเต่าอยู่ข้างในด้วยหรือเปล่าไม่มีเลยนะ โอ้โห พี่โฟว่าเจ้าเต่าตัวนี้มันอายุกี่ปีแล้วเนี่ยมันถึงกระดองใหญ่ขนาดนี้5 ล้านปีเลยเหรอโอ้ใหญ่จริงๆเลยนะเนี่ยดูเทียบกับไซส์พี่โฟนะ พี่โฟดูตัวนี้ดิตัวใหญ่มากเหมือนกันนะ โอ้โห น่ารักไหมพี่โฟล์ค
ทำไมมันค้าง
ทำไมมันไม่ดิ้นเลยใช่ไหม
ใช่
อ๋อเต่าตัวเนี้ยจริงๆแล้วเขาไม่มีชีวิตแล้วนะพี่โฟล์คเขาสตาฟเก็บไว้เอาไว้ให้เด็กๆได้ดูครับ เขาขึ้นสวรรค์ไปแล้วครับไม่มีชีวิตอยู่แล้ว หุยพี่พอสอันนี้คืออะไรเนี่ยโอ้โหกระเบนหรือเปล่า กระเบนลาหูยักษ์น้ำจืดโอ้โหมันใหญ่มากเลยนะพี่โฟล์คไหนเทียบกับตัวพี่โฟล์คดิมันใหญ่ไหมใหญ่มาก ว้าย ถ้าไปทะเลเนี่ยเราโดนกินแน่ๆเลยนะ พี่โฟล์ค อันนี้กล่องอะไรอะ ไหนดูดิ อุ้ยน่ากลัวจัง อุ้ย นี่มันคือตุ๊กแกยักษ์หรือเปล่าอ๋อไม่ใช่อันนี้มันคือสลาแมนเดอร์ยักษ์ครับนี่ตัวใหญ่มากเลยนะ
ปลาเนื้อตัวสีดำ
ตัวสีดำเหมือนตุ๊กแกเลยเนาะ นี่พี่โฟล์คเจ้าตัวนี้มาม่าว่าพี่โฟล์คต้องชอบแน่ๆเลยใช่ไหม ตัวนี้มันคือตัวอะไรรู้เปล่าตัวเนี้ยเขามีชื่อว่าเลเตกูครับพี่โฟล์ค
มันยิ้มแจ่มใส
เฮ้ยมันมองมาทางเรา เฮ้ย พี่โฟล์คระวังนะ
ทำไมมันไม่มีกิ้งก่าลิ้น
เอามันนอนต่อแล้ว เอาหลับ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 
เราไปกันดีกว่า เราไปกัน
โอ้โหหลับสนิทเลยอะ เฮ้ยแอบลืมตาด้วย พี่โฟล์คลองถ่ายรูปคู่กับมันดิ เฮ้ย เห็นไหมเฮ้ยมันกระพริบตาให้เราด้วยนะคะมันส่งสายตาหวานๆให้ด้วย สวัสดีนะ เอาหลับอีกแล้ว พี่โฟล์คดูนี่สินี่ไงตัวที่พี่โฟล์คอยากเลี้ยงใช่เปล่า
เฮ้ยเราอยากเลี้ยงมากเลย
ใช่ไหมมันคือตัวอะไรอะ
กิ้งก่า
คาเมเลียนครับดูหางดูหางมันเห็นไหมหางงอได้ด้วย
ชอบว่ะ
ว้าว
อยากได้อ่ะ
พี่พอพี่เฟียสมาดูตัวนี้สิ นี่ไงเขากำลังนอน
อันนี้อันนี้ด็อกอันนี้ด็อก
เล่นกับเพื่อนเขา อ๋อตัวนี้คืออะไรนะ
อันนี้ด็อก
prairie dog หรอโอ้พี่พอรู้จักเลยหรอ มาว่ามันคล้ายๆกระรอกเลยนะว่าเปล่าเหมือนหนูบวกกระรอกใช่ป่ะ ว้าวนี่ไงมีงูเขียวอยู่ด้วยเจ้างูเขียวตัวนี้มันกำลังนอนเห็นไหมโอ้ดูมันพันตัวของมันทั้งตัวเลยนะ อ๋อ เฮ้ย ดูกล่องนี้ทำไมงูมันเป็นแบบนี้อะพี่โฟก เฮ้ยมันทักทายเราหรือเปล่าวะ ว้าย คุณน่ากลัวจังเลยสวัสดีค่ะพี่งูนี่มันคืองูเหลือมนะ นี่เฮ้ยมันอยากไปหากิ้งก่าตัวนี้แน่ๆเลยอะ บ๊ายบาย
อุ้ย
มาว่ามันน่าจะอยากหนีออกจากบ้านหรือเปล่าดูดิหาทางออกนะครับ ว้าวพี่พอสอันนั้นตัวอะไรอะ ว้าวนี่คือตัวอีกัวน่า
ฮะมามาว่านี่ น่ากลัวมันมืด
อันนี้คือตัวอีกัวน่าพี่พอสดูดิดูดิ
เหรอ
ใช่พี่พอสกลัวไหม
เพราะแต่ว่า นั่นตัวบน
ไหนมีอีกตัวหนึ่งด้วยเหรอโอ้อยู่ในกรงมี2ตัวนะคะ
มามันสี
อ้าวพี่พอชอบตัวนี้หรือเปล่าอีกัวน่าอยากเลี้ยงไหม
อยากชอบตัวสีเขียวอ่ะ
อ๋อตัวสีเขียวสวยกว่าเหรอนี่มาดูใกล้ๆกันเลยดูดิ สวัสดีครับพี่อีกัวน่าดูโอ้โหตัวใหญ่มากเลยนะคะเพื่อนๆอุ้ยใต้คางเขานะครับมีอะไรยาวๆออกมาด้วยนะเท่มากเลยนะ อ๋ออันนี้คือตัวพังพรอุ้ยตัวนั้นวิ่งมาแล้ว
มานี่เมื่อกี้เขาเห็น
อะไรพี่โฟกเจออะไรครับ งูเหรอ
ไม่ใช่
เฮ้ยตัวอะไรอ่ะอุ้ยนั่นแมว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 ป่าแมวดาว ตัวนี้ตัวอะไรรู้หรือเปล่า
แม่
ใช่มันคือตัวเม่นเห็นไหมดูขนมันเป็นแหลมๆเลยนะ เนี่ยเหม็นไหม พี่โฟกเหม็นเลยอะอะไรเนี่ย อะไรเหม็นเหรอ <laughs> อุ้ยอันนั้นตัวอะไรเนี่ยนี่มันงูหลามนี่ตัวใหญ่มาก โอ้โหยาวมากเลยพี่พอดไหนหัวมันอยู่ไหนเนี่ย
ว่า
ไหนคือส่วนหัว
มันอยู่ตรงนี้
หัวมันอยู่ฝั่งนี้หรอ ไหนใช่หรือเปล่านะเอ้ยใช่จริงๆด้วยโหยาวมากเลยนะคะเพื่อนๆนี่งูจริงๆเลยนะไม่ใช่ของปลอมนะ
ใช่
พี่พอถ้าเราไปในป่าแล้วเราเจอตัวเนี้ยพี่พอจะจับไหม ไม่จับนะมันอันตรายนะครับ พี่โฟกอะไรหรอ
งูลอกคราบ
ไหน
นั่นไหน
โอ้ไหนไหนตรงนั้นน่ะหรอโอ้นั่นมันคือคาบงูใช่ไหม
ใช่ มาม่ารู้ไหมงูตัวนั้นมันหายไปไหนไงงูที่มันลอกคราบ
อ๋อตัวนี้เหรอโอ้ยดูดิงูตัวนี้หมามาว่ามันน่าจะมีพิษนะเนี่ย อุ้ยน่ากลัวมันนอนขดอยู่ในถาดเลยอ่ะ
มันนี่คือบ้านสาวแล้วเขาบอกงูอะไร
มันคืองูจงอาง ดูดิเนี่ยน่ากลัวมากเลยเด็กๆมันเป็นสัตว์มีพิษและอันตรายมาก นี่ไงนี่ไงเราเจองูหลามตัวใหญ่อยู่นะเนี่ยดูดิหัวมันอยู่ตรงนี้เฮียโฟเห็นเปล่า เฮ้ย
มันมีอะไรอ่ะพี่นึกว่าอันนั้นปลาเมื่อกี้ผมนึกว่าจมูกเป็นปลามันฟังเสียงได้
ตามันสีแดงๆนะ ไม่ใช่เนี่ยอันนี้คือตาของมันเห็นไหมตัวใหญ่นะพี่เฟียสนี่ไงงูหลามตัวเล็กเห็นไหมน่ารักไหม อุ้ยเด็กๆเราเจอแล้วงูอะไรเนี่ย งูยักษ์ใช่ไหม นี่ของจริงของปลอมพี่พอดกับเฟียสรู้หรือเปล่า
ไหน ของเล่น
ฮะ อ๋อมันคือของเล่นใช่ไหมงูปลอมเนาะงูตุ๊กตา นี่ปากแดงเลยเห็นไหม <laughs> ตัวนี้ตัวอะไรอะทำไมน่ารักจัง
หมามันเหม็น
นี่มันสีขาวๆแล้วก็มีขนแหลมๆนี่มันคือเม่นใช่ป่ะ ไหนดูซิมันคือเม่นใหญ่แผงคอยาวพี่พอสมันเหมือนใส่กระโปรงเลยไหม
เนี่ย
อะไรเป็นอะไรเหม็นเออเขาเหรอ
เอามามีสิงโต
ฮะตัวอะไรหรอ
มีสิงโต
อุ้ยไหนสิงโต อ้าวนั่นเหรอนั่นมันไม่ใช่สิงโตนั่นน่ะอันนั้นมันคือเสือพี่พอส อุ้ยพี่พอสว่าข้างบนน่ะจะมีเสือไหม ป่ะเดี๋ยวเราขึ้นไปดูคันข้างบนดีกว่านะโอ้โหพี่โฟกดูฝั่งนั้นดิมีนกมาคอเพียบเลยนะครับแต่มันไม่ใช่นกจริงนะมันเป็นนกโมเดลนะครับสีสันสวยงาม โอ้โหพี่พอสอันนี้คืออะไรเนี่ย
มา
มือยักษ์เหรอ โอ้ยมือยักษ์ใหญ่มาก
พ่อโดน ยักษ์กินแล้ว
เอาตายแล้วพี่พอสโดนยักษ์กินแล้วเหรอโดนยักษ์กำไปเลยใช่ไหมพี่พอสออกมาเร็วเดี๋ยวยักษ์มันจะกำมือก่อนนะพี่พอสจะแบนเลยนะ มาลงมาเร็ว โอ้ยมือยักษ์ใหญ่มากเลยนะ ว้าว พี่โฟกมาดูตัวนี้ดิ พี่โฟกว่ามันคือตัวอะไรเนี่ย ตัวอะไรอะครับ
กอริลลาครับ
กอริลลาเหรอเอ๊ะแล้วกอริลลามันไปไหนนะ เอ้าเจ้ากอริลลามาแล้วโอ้ โหน่ารักดีจังเลยตัวใหญ่มากนะครับดูดิ มันเอามือนะครับตีอกตัวเองด้วยใช่ป่ะ อุ้ยนี่ใครเนี่ยพี่พอสกลายเป็นลิงกอริลลาแล้วครับเพื่อนๆเฮ้ย
ผมไม่สุด
นะเดี๋ยวป้อนอาหารลิงก่อนนะเดี๋ยวครับป้อนอาหารก่อนมีอาหารไหมอะ โอ้ยลิงมันแลบลิ้นรอแล้วเร็วๆมันหิวข้าวแล้ว โอ้ยเสียดายจังเลยไม่มีอาหารให้ลิงตัวนี้เลย
มามามาดูดิ
อุ้ยอันนี้น้องม้าน้องม้าแคะนะครับ
น้องม้าตัดผมตรงหน้าม้า
เฮ้ยไหนน้องม้าเขาแฟชั่นมากเลยนะเห็นไหมดูดิ
ไป
เฮ้ยเขาทำอะไรเล่นน้ำเหรอ
อะไร
โอ้ยนี่ไงน้องม้าตัดผมหน้าม้าจริงๆด้วยเอ้ยน่ารักจังเลยเนาะใช่ทรงเดียวกับพอสหรือเปล่าเดี๋ยวดูดิเฮ้ยทรงผมเหมือนกันเลย แล้วทรงพี่เฟียสล่ะเป็นยังไงทรงเหมือนม้าไหม ไม่เหมือนเฟียสไม่เหมือนของโฟก็ไม่เหมือนมาว่าเหมือนทรงพี่พอสมากกว่านะเป็นหน้าม้าเต๋อเลยใช่เปล่า
เอายาแบแต่ดาบอยแบบ
พี่โฟนั้นตัวอะไรอ่ะ
กอริลลา
อันนี้มันลิงชิมแปนซีเปล่า อูรังอูตังไหนดูดิ อ๋อนี่ไงนี่ไง มันทักทายพวกเราเห็นไหม สวัสดีพี่ลิง ใช่ลิงชิมแปนซีโหยมันอยากออกมาบ๊ายบายเขาหน่อยบ๊ายบาย โหยมันจ้องเด็กใหญ่เลยอ่ะ
อะไรครับลิง
โอ้ยพี่ลิงจ้องพี่พอสใหญ่เลยอ่ะเขายิ้มให้เราแล้วยิ้มหน่อยดี ไหนยิ้มยังไงโชว์บอกเขาหน่อยว่ายิ้มยังไงที่ถูกต้อง เอ้ย
มัด
โอ้เขาทำหน้างั้นเลยพี่พอส พี่พอสนี่มันคือกรงอะไรครับ ไหนดูดิ
ที่ตั้งนะ
โอ้อันนี้คือกรงกอริลลา
อันแรกเขาแบบ
ไหนกอริลลาเราไม่เห็นเลยอยู่ไหนนะ โอ้ยมันทำอย่างนั้นเหรอพี่โฟกกรงนี้ใช่ไหมที่เขาบอกว่าเป็นกรงกอริลลา ไหนดูซิอุ้ยนี่นั่นไงเห็นไหม ไอ้หมาม้าเห็นแล้วตัวใหญ่มาก ว้าวเอ๊ะมันมองหาใครนะ
มันมองหาพอหรือเปล่า
เออพี่พอสพี่พอส <laughs> โอ้โห มันมองหาใครเนี่ย สวัสดีพี่กอริลลา พี่โฟกกอริลลาตัวเนี้ยพี่เขาบอกว่ามีอายุ 40-50 ปีเลยนะ
เขาเป็นพี่อาป้า20 ปีเหรอ
ใช่เขาอายุเยอะกว่าป๊าป๊ากับมาม่าอีกนะดูดิ โอ้โห ตัวใหญ่มากเลยนะเขาไม่ยอมออกมาให้พวกเราเห็นเลยเนาะ
ป้า นี่ เป็นเพื่อนป๊าป๊าเหรอ
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่เพื่อนป๊าป๊า
เป็นพี่อาป้า
พี่โฟกดูดิเขาเอามือดูดนิ้วด้วยเห็นไหม โอ้โห เฮ้ยมันมองมาหามามาแล้วอะ นั่นไงพี่กอริลลาออกมาจากบ้านแล้วเห็นไหมครับเด็กๆนี่มาหาเราเลย มาใกล้ๆพี่พอแล้วนะเนี่ย อุ้ย ว้าวสวัสดีครับ โหดู
เอามา มันทำหน้าตัวแบบนี้เลยอ่ะ
อ๋อมันทำตัวน่ารักไหมอุ้ยมันนอนโอ้ยเอา <laughs> มันโยนอะไรมานะ
ค่ะ
อ๋อมันโยนอาหารมาให้พี่พอสมาว่ามันอยากจะแบ่งอาหารให้พี่พอสกับเฟียสแน่ๆเลยนะ เฮ้น่ารักไหม
เรือมานะ
แบ่งอาหารให้น้องๆด้วยเป็นกอริลลาที่ใจดีมากๆโอ้ยมีคนหนึ่งโบกมือบ๊ายบายเขาด้วยนะ บ๊ายบาย
มันจะไปเล่นโซนให้เราดู
พี่โฟกดูดิมันโชว์อะไรอ่ะ เฮ้ยเอา ทำอะไรอ่ะ โอ้ยจะโชว์อะไรให้พวกเราดูนะ เอาไปไหนเนี่ย เด็กๆนี่ไงหมาม่าเจอแล้วมือของอุรังอุตังพี่พอกล้าไปจับมือเขาเป้าขอ shake hand หน่อย โอ้ ใหญ่มากเลยนะเล็บเขาดำไหมครับ เล็บดำด้วยเหรอ
ขาวต่างหาก
สงสัยเขาเล่นดินเล่นทรายเหมือนพอหรือเปล่านะ โอ้โหพี่โฟก ดูฝั่งนี้ดิเราเจอนกฟลามิงโก้ด้วยครับดูดิน้องน่ารักมากขาเขาเป็นสีชมพูเลยไหมขาสูงไหม
ไม่น่ารักเลยอ่ะ
ไม่น่ารักโฟกไม่ชอบเหรอ
ใช่มันสดใสเกิน
มันสดใสเกินไปพี่โฟกชอบแบบตัวสีดำๆใช่ไหม
ไม่ใช่พี่เขาชอบแบบตัวแบบเป็นปีศาจ
หุ้ยดูตัวนี้ดิมันยืนขาเดียวได้ด้วยไหนพี่โฟกลองดิพี่โฟกยืนเหมือนฟลามิงโก้ได้เปล่า เฮ้ยล้มเลย <laughs> ว้าว
มาดูดิ มันมีปีกด้วย
ใช่มันกางปีกให้เราดูเลยเห็นไหม นี่ไงน้องแกะเฮ้ยน้องแกะตัวนี้น่ารักจังเลยสีดำขาว โอ้โหโอ้โห มีหลายตัวเลยพี่พร นี่น่ารักเปล่าโอ้อันนี้ก็เป็นฝูงแกะทั้งหมดเลยครับเด็กๆเห็นไหม นี่ตัวนี้สีน้ำตาลสวัสดีครับพี่แกะ โอ้โหมีแต่ตัวใหญ่ๆนะคะคอกนี้ เจ้าแกะมันร้องยังไงอะครับ ใช่เหรอ
ตัวแบบ แบบเรียก
อุ้ยมันร้อนอย่างนั้นหรอมันแสบหูเกินไปหรือเปล่า
ได้ดูนะ
นี่บ้านใครเนี่ยพี่โฟก โอ้โหเราต้องเปิดประตูเข้าบ้านเต่าชูคาต้าขนาดนี้เลยเหรอ โอ้โห คุณตาพาไปถ่ายรูปกับเต่าชูคาต้านะครับนี่มีหลายตัวเลยเฮ้ยพี่โฟกมันตัวใหญ่มากเลยนะเนี่ย มันอือใส่เราเหรอ ไหนยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย อุ้ยมันเดินออกมาแล้ว มันเดินมาแล้วมันเดินมาหาหมามาแล้ว ว้าว ไหนใครบอกว่าเต่ามันเดินช้ามันเดินเร็วอยู่นะเนี่ย ไหนมีกี่ตัวอยู่ในเนี่ยนะอุ้ยตรงนั้นก็มี2ตัวข้างหลังนะครับอันนี้คือบ้านของพี่เต่ามีหนองน้ำด้วย ว้าวพี่โฟกอยากมานอนที่นี่เปล่า มานอนกับพี่เต่าไหม ฮะ
ไปเล่นทราย
โอ้เต่ามีทรายให้เล่นด้วยใช่ไหม ว้าวดีจังเนาะ
พี่พวกกระโดดข้ามไปได้
ว้ายเจ้าเต่ามันเดินมาหามามาแล้ว <laughs> ออกไปดีกว่ามันจะกินกล้องมามาแล้วตัวนี้นิ่งๆเลยให้เด็กๆได้เล่นเลยนะ โอ้โหร้องเพลงให้ฟังด้วยคนเลี้ยงเต่า โอ้ยพี่เต่าฟังเพลงทรงยังแบดอีกแล้ว เอาเด็กๆไปได้ขนมมาจากที่ไหนกันเนี่ย
ป๊าป๊าซื้อให้
โอ้ยดีจังเลยนะที่เนี่ยเขามีร้านขนมขายด้วยใช่เปล่า
ใช่ครับอยู่ตรงนั้น
นี่ตรงนี้ก็มีคาเฟ่ด้วยนะพี่โฟก
อยากไปดูคาเฟ่
มีอาหารตามสั่งด้วยครับดีจังเลย อ่ะโอเคงั้นสำหรับวันนี้พี่โฟกและน้องแฝดขออนุญาตไปกินขนมก่อนนะคะเพื่อนๆแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ
บ๊ายบาย